สวัสดีค่ะ กิฟจากช่อง Gifky Channel ค่ะ วันนี้เราก็มีไอเทมใหม่มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือโลม้วนผมยี่ห้อ my dearie นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีวิธีการใช้งานง่ายหรือยากแค่ไหนฉบับมือใหม่อย่างเรานั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะกล่องออกมาแล้วนี่ค่ะ น้องน่ารักไหมคะ เป็นสีเขียวนะคะ เขียวชานมนะคะ ทุกคน ยี่ห้อ my dearie นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ my dearie โอเค มันอาจจะกลับหัวนะคะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีอ่าเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ คู่มือการใช้งาน แล้วก็มีตัวโลให้เรานะคะ เสร็จแล้วก็ภายในกล่องนะคะ ยังมีแถมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นชิ้นส่วนอะไรนะคะ น่าจะเป็นให้ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แถมมาในกล่องด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกิ๊บแถมมาให้เราด้วยค่ะอีกสองอันค่ะ ซึ่งพลาสติกดีมากเลยนะทุกคน ไม่ใช่แบบ ยี่สิบบาทนะ พลาสติกดีมากๆเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องหวีผมเรา ให้มันโล่งๆ หรือผมเราต้องไม่พันกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องเป็นผมแห้งเท่านั้นนะคะ ผมเปียกไม่สามารถทำได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะลองมาเสียบปลั๊กกันเลย นี่นะคะ ก็จะมีเสียงดังติ๊ดติ๊ดขึ้นมาแบบนี้นะคะ สายยาวประมาณ อ่า หนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็กดปุ่ม power นี่ขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ หน้าจอมันอาจจะเป็นแบบ กับหัวกับหาง ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีให้เราเลือก อ่า ตรงนี้นะคะ ความร้อนต่ำสุดเนี่ย ความร้อนต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ และความร้อนสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกแบบต่ำสุดก่อนนะคะ โดยวิธีการเลือกต่ำสุดนะคะ เราก็กดที่ลบตรงนี้ นี่มันก็จะกระพริบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ กดลบไปก่อน อันนี้มันตั้งมาให้สองร้อยกว่านะคะ นี่นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้โดยที่กดปุ่มตัวนี้ ตัว เอ็ม ตรงกลางนี้นะคะ กดปุ่มไป เอ้ย ตัว เอ็ม ตัวนี้ กดปุ่มไปนะคะ มันก็จะเป็นกระพริบเลขตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็สามารถกดลด ลดระยะเวลาได้เลย อันนี้เราหนึ่งร้อยแปดสิบเราจะตั้งไว้ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งไว้ประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ สิบห้า วินาที หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วเขาบอกว่าวิธีการทำนะคะ คือเอาตัวโลเนี่ยหันหน้าเข้าหาเราแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบช่อผมมาหนึ่งช่อ หยิบช่อผมมาหนึ่งช่อนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้ อ่า แล้วก็กดหมุนได้เลย แค่นี้ ก็จะมีเสียงติ๊ดติ๊ดนะคะ เพื่อบอกเวลาว่าผ่านไปกี่วินาทีแล้ว พอดังติ๊ดติ๊ดแบบนี้นะคะ หยิบช่อผมยกขึ้นค่ะ นี่ค่ะทุกคน มันง่ายมากเลย อันนี้จะเป็นหมุนม้วนเข้านะคะ นี่ค่ะ ดีมาก อ่า เดี๋ยวเราลองอีกช่อหนึ่งนะคะ
ก็อาจจะติดผมเยอะเกินไปค่อยๆหยิบช่อผมทีละเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็กดหมุนไป อันนี้ก็จะเป็นหมุนเข้านะคะ หมุนขวา อ่าอย่างนี้นะคะ ก็จะล็อกผมเอาไว้แบบนี้ อ่า นี่บอกให้ reset reset ก็คือทำใหม่
เอาไปใส่เข้าไปใหม่ เนี่ยค่ะ พอเราม้วนได้นะคะ มันก็จะดังติ๊ด ติ๊ดเป็นจังหวะเวลาให้เรานะคะ นี่คือกิจหมุนม้วนเข้านะ อ่า ดึงช่อผมของเราขึ้นค่ะ นี่ค่ะทุกคน มันง่ายมากเลย อ่ะ อันนี้ผมกิฟมันค่อนข้างตรงมากนะ มันอาจจะไม่เข้าลอนได้เร็ว งั้นเดี๋ยวเรามาลองปรับระดับนะคะ ลองปรับระดับเป็นสัก สองร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ สิบห้า วินาทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองช่อเดิม หมุนทางด้านขวานะคะ คลายออกค่ะ นี่ค่ะทุกคน เฮ้ย มันดีเลย โอเคเลย นี่ หมุนเข้านะคะ ชอบหมุนเข้านะ หรือเราจะลองหมุนออกก็ได้ สมมติเราหมุนออกใช่ไหม ถ้าเราไม่ชอบหมุนเข้าก็กดด้านซ้ายนะคะ หมุนออก อ่า ดังแล้วนะคะ ดึงช่อผมเราออกค่ะ นี่ นี่ก็คือหมุนออกนะคะ ถ้าอยากให้มันเป็นเกลียวมากๆอ่ะ ต้องอย่าให้ อย่าใช้ปลอยผมเยอะเวลาตอนเราทำมันง่ายมากค่ะทุกคน ใช้ง่ายมากๆเลย ค่ะจ้านี่ทุกคน ผมกิฟคือต้องทำสองรอบนะ ถึงจะได้ เพราะว่าผมมันหนักมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวยังไงกิฟจะขอทำหมดทั้งหัวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าจะเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ อ่า ทำใกล้เสร็จสองข้างแล้วนะคะ ดันติดๆนะ นี่ค่ะ ลอนสวยนะคะ แต่ว่ากิฟมือใหม่อาจจะทำได้แบบเออยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรก แต่ว่าทำง่ายมากๆเลยสำหรับแบบมือใหม่อะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คือช่อผมต้องไม่เยอะเกินไปนะคะ ถ้าช่อผมเยอะเกินไป เครื่องก็จะแจ้งเตือนว่าให้เรารีเซ็ตหรือให้เราจัดจัดช่อผมใหม่นั่นเองนะคะ ก็โอเคอยู่นะ อันนี้กิฟจะเป็นม้วนเข้านะคะ แต่ปกติคนส่วนใหญ่เขาก็จะม้วนออกกันนะคะ ม้วนออกก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ากิฟชอบม้วนเข้า ค่ะ นี่ มันก็เริ่มคลายแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ อ่า มูสหรือว่าสเปรย์ฉีดลงไปนะคะ นี่ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Gifky Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟค่ะ แล้วก็หากใครสนใจผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ซื้อวันนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีตัวหนีบอันจิ๋ววันนี้ด้วยค่ะ อ๋อ แล้วเพิ่งรู้นะคะว่าไอตัวเนี้ยที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอะ มันสามารถทำความสะอาดแบบนี้ได้นะคะ แล้วเราก็นำแค่ถุงเนี่ยค่ะ ไปซักออกนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย ยังไงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย